สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับ หาสาระยืนยังเซนะครับ วันนี้มีหนึ่งเมนูเด็ดครับนำเสนอ ปลานึ่งซีอิ๊วครับผม ลองทำดูครับว่าไม่เคยทำสักทีเหมือนกัน <laughs> ติดตามครับ นี่นะครับ เราก็ได้วัตถุดิบมาปลานิลครับผม ที่จะมานำมานึ่งซีอิ๊ววันนี้นะครับ ผมคืออยากลองว่าปลานิลนึ่งได้ไหมประมาณนี้ครับ เดี๋ยวทำปลานิลนึ่งซีอิ๊วครับผม เอาแค่ตัวเดียวนะครับไม่คือว่าไม่ใช่นึ่งหมดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวกินไม่ไหวครับเดี๋ยวนึ่งหนึ่งตัวครับผม นี่นะครับ นี่ไม่ใช่อะไรครับ คือขิงนะครับ นี่คือขิงนะครับ นี่ผมก็ทำการเอาขิงโรย ให้มันโรยไปก่อนอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ไปยัดตรงเหงือกนะครับ เพื่อดับคงดับคาวนะครับ แล้วก็จะนำไปนึ่งนะครับ ส่วนเรานึ่งเสร็จสับเรียบร้อย เรามาทำซอสราดนะครับทำซีอิ๊วราดกัน นี่ครับ หน้าตาก็ลักษณะนี้เดี๋ยวก็ทำการไอเอาไปนึ่งเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเริ่มทำน้ำซอสนะครับทำซอสราดกันนะครับ นี่ก็ใส่อันนี้คืออะไรน้ำตาลเหรอ
น้ำตาลช้อนเดียวพอ
อ๋อใส่น้ำตาลหนึ่งช้อนนะครับ นี่ครับ
ช้อน
แล้วก็
ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำนะครับ นี่ครับทีเด็ดฟืบ
สองช้อน
สองช้อนนะครับ อันนี้คือสูตรไม่ตายตัวนะครับ <laughs> ซีอิ๊วดำสองช้อนนี่ แล้วก็
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวแม็กกี้นะครับนี่ครับ ใส่ลงไป ประมาณสองช้อนสามช้อน
สามช้อน
อ่าประมาณสามช้อน แล้วก็
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยนี่ครับปึ๊บ
ช้อนเดียวพูนๆ
ช้อนเดียวพูนๆประมาณช้อนช้อนกว่าๆ <laughs> แล้วก็
แค่นี้แหละคนให้น้ำตาลละลาย
อ๋อคนให้น้ำตาลละลายนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ
ก็เดี๋ยวปลาไปใส่หม้อ
นี่ครับแล้วก็ทำการนึ่งปลาเสร็จสรรพนึ่งปลาให้สุกก่อนนะครับแล้วแล้ว
แล้วก็เอาน้ำนี้ราดทีหลัง
เราเดี๋ยว ค่อยราดทีหลังนะครับ ติดตามครับ นี่นะครับ นี่ก็น้ำเดือดเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ เราก็นำทำการเอามาใส่ในซึ้งนะครับ นี่ครับใส่ซึ้งเรียบร้อยแล้วรอให้มันสุกนะครับ แล้วค่อยราดน้ำซอสลงไปนะครับ นี่นะครับ นี่ก็หน้าตาปลาของเราก็สุกแล้วนะครับ เริ่มสุกได้ที่แล้วครับ นี่ก็จะทำการเอาซอสนะครับราดก่อนนะครับราดสักสักหน่อยนึง แล้วก็นึ่งต่ออีกสักประมาณห้านาทีนะครับ นี่ครับราดลงไป นี่ครับ นี่ นี่นะ นี่นะครับ นี่ก็เสร็จสับเรียบร้อยครับ ก็หน้าตา ปลานิลนึ่งมะนาวนะครับ นี่ครับ เออปลานิลนึ่งซีอิ๊ว <laughs> โทษทีครับผิด <laughs> นี่ครับ ทำง่ายๆนะครับ ไม่วุ่นวายอะไรมากมายครับ ขอให้เตรียมเครื่องให้พร้อมนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆคนไหนอยากทำก็ จัดการได้เลยนะครับ <laughs> นี่ครับ อย่าลืมให้กำลังใจหาสาระยืนยังเซด้วยนะครับ ขอบคุณครับ